สวัสดีค่ะ บินสิริธรเองนะคะ วันนี้เนี่ยบินจะมาทำทรีทเมนต์ที่เรียกว่าแก้ปัญหาผมของบินนะคะ เนื่องจากผมของบินเนี่ยมีปัญหาเป็นคนผมเส้นใหญ่ แล้วก็หลังๆใช้ผมเยอะมากๆค่ะ จนผมแห้งกร้านนะคะ วันนี้บินก็เลยจะมาทำ Brazilian Blowout ค่ะ ซึ่งจะช่วยปรับสภาพเส้นผมให้ดีขึ้นนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันค่ะ ค่ะหลังจากที่ทำ Brazilian Blowout แล้วนะคะ บินบอกเลยว่าปังมากๆนะคะ ถ้าเกิดใครหาแบบบินนะ คือไม่ได้ต้องการให้หัวลีบเหมือนตอนยืดผม แต่ว่าเราอยากให้แบบมีน้ำหนัก แต่ว่าเขาเรียกว่าเรียงเส้นสวยและเงางาม แล้วก็ลีบลงนิดนึงเนี่ยบินว่า Brazilian Blowout นี่เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มากๆนะคะ ในฐานะคนผมเส้นใหญ่เนี่ยบินบอกเลยว่าบินเจอทางไปที่แบบทำให้ผมบินรอดทุกงานแล้วค่ะ ใครสนใจมาทำผมสวยๆแบบบินนะคะ มาที่ Phoenix at One ได้เลยนะคะ บินบอกเลยว่าสาขานี้เนี่ยสวยสะอาดสว่างแล้วก็ happy มากๆ ใครมาเนี่ยก็จะได้เจอกับ professional แล้วก็บรรยากาศดีๆ แน่นอนค่ะ